ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นเคสที่สองของมื้อนี้นะคะ อยู่บ้านหนองหอค่ะ สำหรับคอกนี้นะคะ เพิ่นก็จะใส่พะแยงนะคะ เพื่อป้องกันยุงนะคะ เพิ่นจะขึงไว้นะคะ รอบเลยนะคะ สังเกตได้ว่าเป็นพะแยงที่ใหม่นะคะ
เดี๋ยวมันหยุบเติบแล้ว
ตะกี้หลายกว่านี้แม่นบ่ มื้อนี้มื้อที่สามแม่นบ่คะที่มาสังเกตอาการ เมื่อวานบ่ได้มานะคะ เมื่อวานบ่ได้มาเว้นมื้อหนึ่งค่ะ อิหยังก่อนนะนี่ ทาอิหยังก่อน เจ้าของงัวเพิ่นทาอัน
หมาดกับน้ำมันพืช
หมาดที่เฮ็ดอันบั้งไฟนั่นบ่
เออ กำมะถันน่ะ
อ๋อ
กำมะถัน
หมาดหรือว่าผงกำมะถันผสมกับน้ำมันพืชเด้อค่ะ แล้วแต่
ตู้มันเป็นจั่งใดครับ ดีบ่
ไคอยู่ ขนาดเป็นตัวเดียวนี่ก็ยังเมื่อยพอแฮงเนี่ย คัน
บ่ฉีดอีกแล้วเนาะนี่น่ะ เบิ่งก่อนบ่
เบิ่งซะก่อน
เนาะ
ก็ฉีดปูได้ที่ตัวมัน แต่ว่ามันคือจั่ง
มันยุบลงอยู่นี่น่ะ
มันก็ยุบ
อันนี้เป็นยาชุดรักษานะคะ
ขนาดยาก็ยังบ่มีกระติก ก็จะไปเกี่ยวมาให้มันกิน มีแต่เครื่องประคอง
เป็นเข็ม เข็มเฉพาะนะ
อันนี้เป็นยาที่เจ้าของงัวเพิ่นซื้อมานะคะ เฮาเพียงแต่มาฉีดให้ค่ะ
ของเขานะ
ตัวไหนครับ
พา 250 น่ะบ่คะ
บ่ ตัวอันซื้อมานำกันกับตัวม่วน
โอ้ย ซื้อมาชีวิตบ่
แม่น
ตัวใด ซื้อมานำ เอ้า ซื้อหยังบ่ได้
ฉีดตั้งแต่ค่ำวานนี่ แต่กี้นั่น ยามมื้อเช้านี่ยุงหลายหลายครับ แมงวัน
ผสมยาก่อนนะคะ
แฮงบ่อยากได้เงินเยียวยาอยู่
<laughs> อย่าอยากได้เถาะ จักซีซีพี่
ที่เป็นก้อนอยู่ สั่นให้มันละเอียด
ตัวน้อยนั่นที่มันขึ้นตุ่มแรกนั่นมันแม่นเดะเพราะว่านี่ก็เบิ่งงัวตัวนี้ตลอด
มันเป็นแบบเดียวกันบ่
มันเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าไคอยู่มันบ่ขึ้นอยู่
คันเราสังเกตไว้เราก็ป้องกันได้ไวเนาะ
เออบ่แต่ว่ามื้อนั้นมันก็บ่ยุบตัวใหญ่เนาะว่าสิเนาะ
ตัวใหญ่แค่สองสามตุ่มหนึ่ง
บ่
เท่านั้น
อืม
อยู่เว้ย
ตั่ว
ลามเลยบ่
มันยาตัวนี้บ่ก็สิที่แดงว่ะมันก็จื้อบ่ได้เพราะว่ายามันมารุ่นน่ะ มันบ่มีตอน บักโม เนบลูซินมันบ่มี
อืม
กี่สีตามมันเอามอกสีไว้ มันบ่ดีซ้ำตัวจักอัน10 ซีซี
บัก อืม
ผสมแล้วก็ได้10
ได้10 ซีซี
ลองเบิ่งถ้ามันดีขึ้นเศร้าเลย เพราะว่ามันมีชุดอะไรอีกอยู่
ขอ
ถ้าได้ลงไปสิมัน ชุดคู่นั่น
เก็บไว้มันก็บ่
พันกว่าบาท
ต้นทุนรักษาเก็บไว้มันก็บ่เสียแม่นบ่
2 ขวด พอเนาะ
เออ
เอาไปใส่พุ่นนะครับเอาเขาจำๆไปฉีด
ฉีดแต่ตัวนี้แม่นบ่ มันแคะอยู่บ่
ฉีดดูนะมันจะดื้อ
มันบ่มีแรงแล้ว
โอ้
ไข่ฉีดยาแล้ว
ขาบวมอยู่บ่จ๊ะ
บ่มันยุบแล้วเนาะ ไอ้ที่มันบวมนี่ แกนเลย
ผิวมันก็เริ่มแห้งก็มีเนาะ
แต่ว่าถ้าบ่ทามาดมันก็ส่ำเก่ามันเดะ
บ่
อืม
ถ้าทามาดนั่นก็คือจั่งเพิ่นลุกโป่งโงขึ้นกิน
เมื่อวานเมื่อบ่มีเลยหน่อยเนาะ
บ่มีนี่ที่
โอ้ดีก็เลย
ยาพ่อใหญ่สุวิทย์
ขวดละจักบาทจ้ะน่ะ
200
อืม
นี่หน่อยเนาะครับ
น้อยน้อยๆนะ
วัวตัวใหญ่สิใส่เข็มแทงก่อนนะคะแล้วก็ ใส่ยาเข้าไปฉีดทั้งเบิด 4เข็ม
อะไรก็ได้ตัวสีถูก แต่ว่าบ่มีใต้ผิวหนัง
ไหนล่ะ
ตัวใดใต้ผิวหนัง
แก่นมันว่ามันแต่หม้องฉีดยาหม้องนี้มันก็บ่ได้ฉีดเด้
อันน่ะตุ่มแรกเลย
อ๋อมันเป็นตุ่ม
นี่ตุ่ม
นี่แม่นเบิดเนาะ
มันสิแก่นๆบ่
นี่ เป็นแก่นเบิดเด้นี่
ทาหลายจน น้ำมันพืชขวดใหญ่ๆนั่นเบิดไป3ขวด
คือไปทางไหน
โอ้
คือครับ
ทาแล้วก็จั่งเอาอันม้ามทาตามบ่คะ
บ่เอาผสมกัน
โอ้ผสม
เข็มนี่ใต้ผิวหนัง เข็มขึ้นไม้ไว้
โอ้เข้าไม้ไว้อืม ตัวที่กากบาทไว้นะเนาะ
วันนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเบิด
เลาก็แยกเข็มมาให้ แต่ก็
อยู่นี่เนาะเนาะ
บ่แคะเนาะ
นี่ อยู่พี่ โอ้ฉีดดูรู้เลยหัวก็บอกว่า ฉีดดูเดี๋ยวมันก็ อุ่นเลย
ทางป่า ตกผู้ว่าหันติ ยัน
โอ้ฉีดโอ้ สี่มือเอาจะวัดจะได้เขาก็ไปบอก <laughs> ขึ้นเตรียมตัวเลย
อืม
เป็นประมาณ4 มื้อแล้วโอ้ ตาย
เต็มกำลังปาล์มแต่ว่าเราบ่ได้
ฉีดวัคซีนดิ
ปาล์มใหญ่แบบ
หลังจากผมไปฉีดวัคซีนมาสักโอ้ย
ตัวนี้ได้ฉีดวัคซีนอยู่บ่คะ
ตัวนี้บ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีด
มันเป็นแล้ว
มันเป็นก่อนได้บ่ได้ฉีด
เป็นก่อน อืม บ่คันวัคซีนอาจจะมีภูมินำอยู่บ่จักพี่